ไม่ได้เลย ในนี้ก็ได้
จ้า จ้า
พกด้วยนะ น้าอยู่ไหนอะ
น้าเดิน
มึงน้าอยู่กับหัวคุณจูนป่ะ เวลาเราไปกลับ
หมูฮ้อง บ่มสุด
เจ๊เดินไปไหนเนี่ยเจ๊เดิน
เจ๊เดินไปลามา
เอามา
เหรอเจ๊เดินไปลา
ประชาชนอยู่เนี่ย
เราเดินกลับมา
ใช่ครับ
เราเช็คเอาท์ไว้สองเนี่ย เขาบอก อะไรก็แล้วแต่
กันน่ะ โยน
เอาอีซับอ่ะ
เออชอบสีเนี่ย
ซับยังกินหมูฮองไม่จบหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ส่งแค่ประตูนะ แค่ประตูนะ
เย็นเหมือนกันสีเหมือนกัน สีเหมือนกันพี่
ลงมา
ดึกไปพรุ่งนี้เช้า
กัน ระวังรถระวังรถ
จ้า
เออ แดด
ต้องเดินออกมานี้อยู่ดี เขาจะไปซื้อกาแฟ
ไม่ร้อนเลยเนอะ เรารู้สึกปะ
ทำไมรู้สึกก็หนังวัวหนังควายแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
มาเดี๋ยวสิมาสิค่อยไปไหน คือหนูต้องวิ่งไปหรอ
ตรงนี้ แค่ตรงเนี้ย ใช่
อืม กินอะไรอ่ะสี
อุ้ยพก พกอาหารไปกินด้วย
อ๋อ
เหม็นเป็นจำไม่ได้
รู้รู้นะอยู่ภูเก็ตนี่ใช่ ฮะ มันไม่ดูแล้วนะแล้วนึกว่าครูเบียร์เป็นอะไรวะ
เออเหมือนกันเหรอ ก็ข้างหลังเหมือนกัน
เออนึกว่าครูเบียร์จะเป็นอะไรวะ ทำไมอ่ะ ทำทำไมไม่กล้า
บ๊ายบาย
เราเหรอ
ตรงนี้นะ
เบอร์เบอร์
กลับสี่ทุ่ม
เจอกันเจอกันเมื่อไหร่ไม่รู้
เจอกันไหนเขาจะมาไหน
เจอกันวันที่แปด
วันที่แปดวันที่สิบ วันที่แปดมีอะไร
ขอนแก่น
งานด่วนงานด่วนงานด่วน
อ๋อวันที่สิบ
นั่นนั่น
วันที่สิบ
น่าจะมี
วันที่สิบขอนแก่น
งานด่วน
ขอเลยจ้า ขอเลยจ้า
คือไม่โดนเลยเมื่อกี้คือแบบไม่โดนเลย ก็คือเลี้ยวขวาเลยนะ
ไม่ได้ไล่ติดแล้วนะลองพื้น
บ๊ายบาย
ไม่ได้ไล่ติดแล้วลองพื้น กัดไว้พี่กัดพี่กัดพี่กัดดัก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 